เมื่อก่อนเขามีมัดตา มัดตาแล้วเขาก็เสกคาถาให้ปลุกจิต ปลุกจิตแล้วเอาจิตนี้ไป เอาจิตไปเที่ยว อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยมันเรื่องจริงนะ เรื่องจริงคือทำกันมาจริงๆนะ ปลุกจิตเป็นเณรนะเป็นเณรมันดื้อหน่อยนะ ทำวิธีปลุกจิตครูบาเณรชาตรีอาจารย์แกก็เป็นจอมขมังเวทเหมือนกันก็เลยทำดูเอาผ้าผูกตาแล้วก็เสก คาถาปลุกจิต ปลุกจิตแล้วก็ให้องค์นี้ให้คนนี้ไป ออกเดินทางจะไปไหน จะไปดูบ้านไหนจะไปดูบ้านไหนเนี่ยไปได้ แล้วก็ถามนั้นจริงๆนะว่าบ้านนี้บ้านเลขที่เท่านี้มีกี่คนกี่คนเนี่ยไอ้คนนี้รู้จริงๆนะ มันก็แปลกดีนะ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งจะออกทำกลางคืน ออกวัดไม่ได้ ไปเจอพญายักษ์เฝ้าวัด มันนี่เนี่ยคิดนะ ว่าเณรมาทำอะไรเนี่ยออกไปข้างนอกกลางคืนเนี่ย ก็ท้อนกระบองตีเณรตกใจต้องออกจากที่จะปิดตาออกที่จะไปตกใจ ว่ามันจริงนะจริงนะ เป็นบ้าก็มีไปแล้วมัน ไปไกลไปกลับไม่ถูก เป็นบ้ากลัวอย่างนี้ก็มี อันนี้ก็ไปเสี่ยงกับเล่นพวกนี้ไม่ได้แหละแต่จิตถ้าไม่รู้วิธีแก้ก็อันตรายเหมือนกัน อันนี้ มีอยู่จริงแต่เป็นวิชาต่ำๆแต่ว่าเป็นวิชาต่ำๆเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นวิชาต่ำผู้ใดที่ใช้วิชาเหล่านี้อยู่ <coughs> พวกนั้นชื่อว่า ยังไม่ขึ้นมาสู่ระดับมนุษย์ที่มีคุณธรรม ต้องเรียกว่ามนุษย์ที่มีคุณธรรมนะมนุษย์ที่มีคุณธรรมคือมนุษย์ที่ เปรียบเทียบกันเหมือนพวกเราเนี่ยถึงพระรัตนตรัยเชื่อในบุญในบาป แล้วก็ไม่มี จิตคิดที่จะไปทำลายคนโน้นคนนี้ ทำลายด้วยเครื่อง อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้ก็ใช้วิธี เวทมนต์กลคาถา หรือไม่ก็ใช้วิธีเลี้ยงผี เพื่อที่จะส่งไปให้ไปทำลาย ให้ไปเบียดบัง ลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือวิชาต่ำๆที่มีอยู่ แต่ชาวพุทธเรา พระพุทธเจ้าสอนให้ถึงพระรัตนตรัยพวกนี้ก็จะไม่ก็จะทิ้งพวกนี้โดยปริยาย แต่ที่ยังไม่ทิ้งนั่นคือถึงพระรัตนตรัยไม่เต็มที่ จะทำให้รัตนะ นี้เสียได้รัตนะเสื่อมได้ <coughs> นะเพราะเคยไปคุยกับครูบาอาจารย์ ไปให้ท่านรักษา อันนี้ก็เรื่องไปให้ท่านรักษาแล้วมันปวดหัวถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้เช่นนี้เล่าให้ท่านฟัง ช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวก็หาย ไปเล่าบ่อยครั้งบ่อยครั้งนะมาเดี๋ยวจะทำให้นะ แล้วก็มาก็นั่งเนี่ยนั่ง แล้วท่านก็นั่งอยู่ข้างหลัง นั่งเพ่งท่านก็เพ่งใช้วิญญาเพ่งกสิณเมื่อกสิณท่านมีวิญญา เพ่ง พอเพ่งมันร้อนร้อนร้อน ร้อนที่ศีรษะร้อนบับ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  ออกไปทางขานะออกจริงนะ เหมือนกับเรานวดกดเส้นเนี่ยมันเลือดมันวึดวึดวึดอย่างเงี้ยเราเวลาเขาเหยียบเส้นตรงขาเนี่ยเลือดมันคั่งเลยพอยกมือออกมันวึดไปเลยอย่างเงี้ย ลักษณะน่ะร้อนบับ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 ออกไปเลย คอยดูนะท่านว่าคอยดูนะ เดี๋ยวเราดูนะถ้าใครเป็นคนทำคนนั้นแหละจะรับ คือมันคืนไปไง ผลปรากฏว่าจริงๆนะขณะนั้นเลยเวลานั้นเลยนะ คนที่ทำนั่นนะ ก็ต้องถูกอันนี้กลับไปแน่ๆท่านบอกมันวิชาต่ำๆ ท่านไม่อยากทำหรอกวันทำแล้วมันก็ไป มันไป กลับไปคืนไปหาเขาก็เป็นโทษนะท่านว่าแต่ว่าก็ช่วยพอช่วยได้นี่อันนี้มี อันนี้เคยเห็นโดยประสบโดยตัวเอง ว่าวิชาพวกนี้มีต่ำๆคนที่เรียนวิชาพวกนี้ใช้วิชาพวกนี้แหละจะไม่เจริญในทางธรรม จะเป็นเขาเรียกพุทธเจ้าใช้ว่าเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชาจะเป็นพวกเรานี่พ้นมาแล้ว แต่พวกไม่พ้นก็ยังใช้อยู่เห็นไหมที่เขาใช้กันนะทำโน่นทำนี่นั่นแหละ พวกวิชาเบียดเบียนคนอื่นไม่ใช่วิชาดีเลยนะ เป็นวิชาเบียดเบียนคนเบียดเบียนคนอื่นทำให้เขารักทำให้เขาชัง ก็เป็นวิชาเบียดเบียนนะ ถึงพระรัตนตรัย พุทธธรรมสงฆ์เป็นหลักแล้ว นะ พระพุทธเจ้านี่สูงสุด พวกเหล่านี้จะไม่ เข้าหาตัวเราได้ นี่ก็เลยถามหลวงพ่อนั่นแหละ ถามว่าทำไมมันเข้าได้เราก็มีศีลมีธรรมนะ ทำไมมันเข้าได้นะวะ อ๋อนะท่านบอกว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งนี่ เคยไปเรียนวิชาพวกนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็นึกว่า เราก็เคยไปเรียนเหมือนกันนะ นั่นแหละ ช่วงที่เราไปเรียนนั่นแหละเราห่างจากพระรัตนตรัยเข้าได้นี่ ถ้าใหญ่ได้เหินห่างจากพระรัตนตรัยแสดงว่าคุณไม่เชื่อมั่นพระรัตนตรัย ทำให้รัตนะเสีย ท่านใช้คำนี้นะ ทำให้รัตนะเสีย พอรัตนะถือว่าสูงสุดนะนัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวลัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เราถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถืออันสูงสุด สูงสุดแล้วนะ แต่ว่าไปถือสิ่งอื่น เชื่อสิ่งอื่น นอกจากเชื่อพระรัตนตรัยแล้วลดคุณค่าพระรัตนตรัยลงไม่มั่นใจในพระรัตนตรัยกลับไปอยากได้หูทิพตาทิพ อยากได้คุณวิเศษนั่นนี่แต่ไม่ได้ฝึกจากการประพฤติปฏิบัติไปเรียนเอา เพื่อที่จะให้มันได้ ก็เลยออกห่างจากพระรัตนตรัยสิ่งที่ไม่ดี ที่เป็นบาปเป็นกรรมมันก็เข้าได้ท่านว่างั้น อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นั้นเราถึงพระรัตนตรัยแล้วไม่ต้องห่วง ยุคของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็ ไปเผยแผ่พระรัตนตรัยนี่แหละ พวกที่ถือ เจ้าปู่เจ้าตาเจ้าทุ่งเจ้าท่า เซ่นไหว้ภูตผีปีศาจ อยู่ตามทุ่งตามท่านะครับก็ให้เลิกหมดแล้วให้มาถึงพระรัตนตรัย นะแล้วก็ให้ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้เขาเหล่านั้น นะฉะนั้นผีมันก็เลยน้อยลง เพราะมันได้ส่วนบุญ ได้ส่วนบุญยุคหลวงปู่มั่นเนี่ย ผีน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีแต่ว่าถือว่าน้อยยกเว้นแต่ตัวที่หยาบจริงๆไม่ ยอมรับต่อบุญกุศลอนุโมทนา ก็ไม่ได้บุญแหละก็ใช้กรรม